แม้นายกรัฐมนตรีนะคะจะยืนยันว่าจะยังไม่มีการยุบสภาและการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยยืนยันว่าจะอยู่บริหารประเทศจนครบเทอม แต่บรรดาพรรคการเมืองต่างๆค่ะก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ทาบทามแล้วก็เฟ้นหาตัวว่าที่ผู้สมัครลงรับเลือกตั้งนะคะ ในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ โดยเฉพาะนะคะคนดังในโลกออนไลน์รายหนึ่งนะคะ ที่มีผู้ติดตามจำนวนมากนะคะ เรียกว่ามีแฟนคลับเป็นหลักล้าน ก็เป็นที่สนใจของสองพรรคการเมืองใหญ่ค่ะ เรียกว่าเนื้อหอมนะคะ รุมตอมจีบกันทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีการเปิดตัวนะคะว่ามีความสนใจทางด้านการเมือง โดยเฉพาะนะคะมีเรื่องของดีลที่เป็นกระแสฮือฮาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ว่ามีการตั้งเงื่อนไขในเรื่องของเงินหลักสิบล้าน และมีเงินเดือนประจำค่ะ เรื่องนี้นะคะ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนนะคะ แกะรอยดีลดังกล่าวค่ะ พบว่ามีการพูดคุยเจรจากันจนได้ข้อสรุปในเบื้องต้นนะคะ ครบทั้งเงื่อนไขต่างๆนะคะ โดยจะให้มาดำรงตำแหน่งรองโฆษกของพรรคการเมืองหนึ่งค่ะ และก็มีตำแหน่งประจำนะคะ กินเงินเดือนในฐานะพนักงานของสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งย่านปทุมธานีค่ะ แต่ก็มีเหตุบังเอิญค่ะที่สสท่านหนึ่งนะคะของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามค่ะ ที่ไม่รู้ถึงดีลดังกล่าวนะคะ ดันออกมาประกาศว่าได้ติดต่อทาบทามเช่นกันนะคะทำให้มีการเปิดเผยถึงเงื่อนไขดังกล่าวผ่านสื่อ และก็ทำให้สุดท้ายนะคะดีลดังกล่าวก็ล่มลงไปนะคะ เนื่องจากว่าส่อที่จะเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองค่ะแต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็เชื่อว่าดีลนี้นะคะจะหยุดชะงักเพียงชั่วคราวค่ะ เพราะว่ายังมีความพยายามที่จะทาบทามคนดังดังกล่าวนะคะ ให้มาร่วมงานกับพรรคการเมืองนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเมื่อกระแสซาลงแล้วนะคะ คนดังรายนี้จะไปปรากฏตัวที่พรรคการเมืองใดค่ะ